มาตรฐานของแมนยูมันสูง สูงลิบเลยนะ มันไม่ได้สูงแบบว่า
ครับ
เออได้แชมป์หนึ่งถ้วยแล้วอยู่ได้อะถ้าเราเห็นประวัติกุนซือเนี่ย
อาครับ ครับ
ขนาดได้แชมป์ยังอยู่ไม่รอดเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจจะแบบว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงบ่อย คือให้คิดถึงแมนยูกับเรอัลมาดริดแต่เป็นเรอัลมาดริดที่ไม่มีถ้วยอะ
ครับ ครับ
คือคือมาตรฐานมันสูงแบบนั้น
เออ
อาครับ
อะคือแบบว่าต้องได้แชมป์ระดับพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
ผมยังคิดเลยว่าถ้าปีที่แล้วเนี่ยได้ยูโรป้า ก็อาจจะไม่ได้อยู่ คือตัวโค้ชได้ได้แชมป์ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่
ครับ ครับ
มันเป็นความเป็นเป็นความมุ่งหวังเป็นความเขาเรียกว่าเม็ดเงินที่มี
อืม
แล้วก็ความสำเร็จที่เคยได้อะมันสูงกว่าตัวที่กุนซือระดับที่ได้แชมป์หนึ่งถ้วยจะอยู่รอด
ครับ เออ
นอกจากว่า เปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลถ้าสล็อตไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วอาจจะไปแล้ว
อืม
ใช่
ถูกไหม
<chuckles> เออครับ
ถูกครับพี่
เหมือนกันเหมือนแมนยูอามาริมปีที่แล้วทำได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็อาจจะยึดโยงมันต้องเป็นแชมป์ระดับเนี้ย
ครับ
แชมป์ระดับพรีเมียร์ลีกระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงจะอยู่ได้
เออ ครับ ครับ
คือมองแมนยูมองเหมือนภาพมาดริดไม่มีถ้วยอ่ะ
เออ
คือมันก็เปลี่ยนโค้ชเหมือนกัน
อ่า
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าแมนยูหลังๆวัฒนธรรมตรงนี้มันไม่ได้
ใช่
ต้องดูว่าบอร์ดบริหารหลังจากนี้เขาจะจะทำยังไงต่อไป ซึ่งตอนนี้เรามีดอฟอย่างเจสันวิลค็อกแล้วหลังจากนี้เขาก็ต้องอาจจะต้องไปมีการพูดคุยเจสันวิลค็อกก็ไปคุยกับผู้จัดการทีมแต่ละคนที่จะเข้ามาว่าคุณจะวางโครงสร้างยังไง
ครับ
ผมมีโครงสร้างเจสันวิลค็อกอาจจะมีโครงสร้างว่าผมจะเล่น
อืม
อยากให้ทีมเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งหรือสี่
ครับ
สาม สาม ก็แล้วแต่คุณก็ต้องไปหาโค้ชที่มันเหมาะกับโครงสร้างที่เจสันวิลค็อกวางไว้และหลังจากนั้น
อ่า
ค่อยๆเสียบเข้ามา
เห็นเหมือนกันนะเพราะว่า
เรา ว่าด้วยงบประมาณด้วย
มันได้เห็นเลย
ครับ
ใช่
คืองบประมาณต้องมาวางมาวางกองตั้งว่าเอ้ยผมมีให้คุณปีนี้อ่าห้าร้อยล้านปอนด์อะไรเงี้ยสามร้อยล้านปอนด์
ครับ ครับ อืม
มันจะได้คุยกันลงตัวเพื่อที่จะได้จัดสรรถูกไม่งั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าโค้ชใหม่มาแล้วรีบงบเหลือร้อยล้านเนี่ยมันมันสู้ใครไม่ได้แน่นอน
อืม ครับ ครับ
ต้อง
มันต้องงบตรงนี้สำคัญมาก
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่มารักษาการหรือโค้ชใหม่อะต้องคิดหนัก เพราะว่าอโมริมเขาซื้อมาเล่นแผนหลังสามเขานะ ถ้าจะเล่นเล่นแบบมีปีกธรรมชาติเหมือนสมัยก่อนที่มีแรงกิ๊กมีเบ็คแคมที่ชัดเจนอะตอนนี้มีใครที่เป็นปีกปีกแบบปีกแบบนั้นอะมีไหมแมนยูตอนเนี้ย
อ่า
ก็ถ้าถามว่าเป็นปีกก็มีอาบัตอามัดเดียโลเล่น
อืม
อืม
ได้นะครับจริงๆซ้ายมาเทอุสคุนย่าก็ยังเล่นได้นะครับขวาไบรอันเบอร์โมก็เล่นได้
อืม
เออผมว่าผมว่าจริงๆอ่ะ หลังมาเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในชุดนี้ผมว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดกับ
ครับ
กับนักเตะชุดนี้
อืม
แม้กระทั่งเฟลเชอร์เอามาคุมแล้วก็มาเล่นหลังสี่นัดแรกที่เสมอกับเบอร์ลี่เนี่ยพอเป็น
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยมันมันมีปัญหาตรงที่ว่าอ่ามาเทอุสคุนย่ามันถูกขยับไปเล่นตัวริมเส้นฝั่งขวาซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งที่คุ้นเคยของเขา
เออ เออใช่ใช่อ่านั่นแหละ
และเขาเอาแพทริกดอกูมาเล่นด้านซ้ายถ้าผมมองคุนย่าได้เล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายผมว่าก็ยังอันตรายมากกว่า
อ่าครับ อืม
อืม
ประมาณนั้นแต่ตอนนี้มันก็นักเตะหลายๆคนก็ไปแข่ง
อ่าครับ ครับ
African of Nations
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้นักเตะหลายๆคนที่
อืม
เป็นตัวหลักก็ไม่อยู่
ครับ
เวียนเวียน
รวมถึงนักเตะบาดเจ็บอีก
อืมต้องเวียน
แล้วบรูโน่ก็ไม่ต้องไปเล่นต่ำนะไปอยู่ใกล้ๆเขตโทษดีกว่านะ
เนี่ย เนี่ยพอ
บรูโน่ไปอยู่ไปอยู่เบอร์สิบดีกว่า
อ่ะ พอพอบรูโน่ไปอยู่เบอร์สิบอะเราได้เห็นเอ่อเขาเรียกว่าศักยภาพของเขาแบบเต็มรูป
เออ อืม
ใช่
แบบ
ครับ
ใช่
ในการในการเล่น
อืม
ใช่
อ่า
เออเชสโก้ทำผลงานได้อย่างเงี้ย
เออใช่
อืม
มันมันผมว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง มันก็ยังคงตอบโจทย์
ครับครับ
จริงๆนักฟุตบอลยุคใหม่นะเขาฝึกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะ
ครับ
adapt กับแผนได้หมดเลย
อ่าครับ
คือบอลเนี้ยบอลเล่นปีกมีไหมมันก็ยังมี
อ่า
ครับ
แต่ว่าตัวนักฟุตบอลถ้าเป็นระดับโลกนะที่ที่เล่นในฟุตบอลใหญ่เนี่ย
ครับ
มันเล่นได้หมด
ส่วนใหญ่ปรับได้หมด
อืม
อืม
มันมันมันไม่มีแบบตายตัว
ครับ
มัน
ตรงนี้ แต่มันอยู่ที่ตัวโค้ชกุนซือที่จะแก้เกม
อ่า
อันนี้มันคือสมองของโค้ชจริงๆ
ใช่
ใช่